ครับสวัสดีครับเกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับ วันนี้ ผมก็มาฉีดอยู่แถวนาวงนะครับ แปลงนี้ของ กำนันปัดนะครับเขตตะเคียนนะครับ แปลงนี้เป็นปาล์มอายุ สามสิบ ปีนะครับ กำนันปัดก็เอออยาก จะทำด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาฉีด สูตรผสมดอกให้นะครับ นะครับปาล์มสูงมากนะครับ ปาล์มสูงนะครับ เป็นการฉีด ปุ๋ยน้ำทางใบใส่ในยอดนะครับ ก็ มีธาตุเสริมธาตุรองครบนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรผสมดอกนะครับ เพื่อให้ปาล์มผสมดอกติด โดยง่ายนะครับเพราะว่าปาล์มได้รับธาตุอาหารที่ครบนะครับ มันก็ติดดอกได้ง่ายนะครับ อ่านะครับ สูงมากนะครับ ครับสำหรับวันนี้เกษตรทุเรียนยางปาล์มก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ